สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบว์ชาแนล มื้อนี้สาวโบกะสิเมือบ้านเด้อพี่น้อง อ้าว สาวโบสิเมือบ้านแล้ว สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย มันแดด บ้านเฮามันต้องมีแสงพี่น้อง กลับ สปป.ลาวแล้ว อันนี้เป็นหมอนปลอกคอพี่น้อง เวลานั่งรถมันจั่งนอนได้ <laughs> เตรียมพร้อม อันนี้เอาไปใส่ตอนย่างตากแดด กลับ สปป.ลาวแล้วนะจ๊ะทุกคน จักสิฮอดบ้านจักโมงเนาะพี่น้องเนาะ กะถ้าลุ้นถ้าชมนำกันเนาะพี่น้อง เมือฮอดบ้านสิเป็นแนวใด คือสิฮ้อนบ่เว้าเนาะพี่น้อง แดดแบบบ่มีบ่อนอยู่เลยนะ กะสาวโบ ตอนนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ซื้อข้าวต้มขนม <laughs> ฝาก กับถุงดาวเทียมหนึ่งเนาะ กับกระเป๋าอันหนึ่ง ที่สาวโบสิเอาเมือ นี่ก็ไดร์เป่าผม มันสิลงได้บ่พี่น้อง สิลงบ่ได้ เป๋าก็เต็มพี่น้องเอ้ย คันได้เมือแล้วก็มีแต่แนวอยากได้ มีแต่แนวอยากเอาเมือเนาะพี่น้อง สิไปผู้เดียวมื้อนี้บ่มีผู้ไปส่งพี่น้อง ไผก็เฮ็ดงานเบิด บ่มีผู้ว่าง บ่มีผู้ว่างเลย ไปพี่น้อง ไปพุ้นแหละ พ้อกันอีกทีอยู่หมอชิตเนาะ สิเป็นแนวใด คันสาวโบมีเวลาถ่าย สาวโบก็สิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ายากของนำเนาะพี่น้อง อีลุงตุงนัง โอ้ย ถุงบักใหญ่เด้พี่น้อง เด้พี่น้อง อีกถุงหนึ่งเด้นะ นี่กับกระเป๋านี่เนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หมอชิตเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง ไปเลย ถึงหมอชิตแล้วจ้าทุกคน โอ้ กล้องคือมัวๆ เนาะพี่น้อง ออกแล้วจ้าทุกคน ฮอดมุกดาหารแล้วพี่น้อง ตอนนี้จักโมง 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งฮอดมุกดาหาร รถด่านเปิดก็ 8 โมงเนาะ เฮาต้องรอรถมาจากลาว รอบแรกก็ 7-8 โมง
เครื่องเจ้ายังบ่มี จะนอนรถมันสิเข้าอีก จะว่าเจ้ายังบ่มี
อ้าว มาแล้วบ่ล่ะ นี่คือรถเมือลาวบ่ อ๋อ
แม่กระเป๋าเงินเจ้าได้ อย่าลืมเด้อ อันนี้ของเจ้าไปพายไว้ เมื่อหันบ่ได้เมือนะ
นั่น ลาวบอกดีขนาดเลยได้อ้าย เจ็บแอวเด้ ซื้อตั๋วพี่น้อง รอซื้อตั๋วอยู่ ตั๋วเมือลาว 50 บาท ใช่แล้วผู้พี่น้อง
เอาเบิ่งดู เบิ่งน้องอยู่ดู
จักไปทางใด คือบ่เห็น
ใส่เครื่องของ ไปเบิ่งเครื่องของเขาไป เจ้าลืมมาใส่ตลาดหรือเปล่าเนาะ ใส่เครื่องไป
ยังบ่เห็น ตอนนี้กำลังเอาเครื่องลง
อ๋อ เบิ่งเครื่องเบิ่งของเด้อ ใส่ดอก ใส่เครื่องเจ้าตัวไหน ไปเอาเครื่องไป เบิ่งข้างบ่ เบิ่งข้างนะบ่ ไปเบิ่งดู อย่างเบิ่งดู
เอาผู้ว่าสิเมือนำ จักไปทางใดเนาะ
เออ เราไปอยู่จ้า
มาฮอดคิวรถสวรรค์แล้วทุกคน คิวรถสองแถวไปปากซอง
ขาวมาขาวเบิ่งดูขาวจะสูงอยู่ บ่ท่าก็งามเนาะ บ่แม่นขาวมาขาว บ่ได้ล้างหน้าก็งามได้กล้องเรา บ่ได้ล้างหน้าก็งาม
นั่น
ไก่โตบ่ไก่โตบ่แม่ เอาบ่ร้อยหนึ่ง เอาโต50ก็ได้แม่
ปิ้งไก่หลัก35
เอาบ่แถมสองปีนี่ร้อยหนึ่งเบิดในมือนี่ล่ะ ไก่แล้วไก่แล้วร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยบ่เอาไหมนะเอานอนนี่ร้อยหนึ่งเบิดเนี่ยบ่เอาไหมล่ะ เอาบ่ร้อยหนึ่งบ่ได้ คือใส่แหน่แถมให้สองปีเนี่ยแถมตับให้ อันนั้นแม่อร่อย สมปลา คือใส่แหน่นี่ร้อยเดียวเบิด เอาแม่มาให้แม่เลย สมปลา สมปลากับชิมให้ไก่อร่อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งบาทร้อยหนึ่งเนี่ยบ่แถมให้ร้อยแน่
ปิ้งไก่เบิ่งหาเบิ่งให้เบิ่งซะก่อน
ไปเจ้าร้อยหนึ่งเบิดเดียว
เอาใส่ถุงก็ใส่
แถมให้น้องงามเลย
ทางนี้ เป็นได้ทางนี้ <laughs> ทางนี้บ่เอา
บ่
ปิ้งไก่หลาย
ปีกมีปีกมีใช้ปีกค่ะ
ใหม่แท้
ปิ้งไก่หลัก35พี่น้อง สวดสวดอยู่เป็นตาม่วนแท้
ได้ตัวนี้ก็ได้เอา มาใส่ถุงมา
เอา สุดท้ายก็ยิงบ่ได้ <laughs> สุดท้ายก็ได้พากัน ได้ปิ้งไก่หลัก35มากิน
จ้า
ทางผู้
เอาบ่น้ำเย็นเดียวบ่ ม่วงเด้อน้ำเด้อเบิดนี่
<laughs> เอาลอยหนึ่ง
ไข่นกกระทามังม่วงน้ำเนี่ยบ่ซื้อซอยนี้เขา
ซื้อแล้ว
ซื้อซอยลูกนี้
ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อแล้ว บ่มีเงินซื้อแล้วเงินหมดแล้ว <laughs> โอ้ยขอยสิเมาหมดตลาดนี่ก็เด้อเส้นไว้เส้นไว้ก่อน เอ้ยยังก็มีหมากยังก็มี น้ำก็มี บักม่วงก็มี
เจ๊เอาที่ซอยแถมให้สองไม้ร้อยหนึ่งได้ไม่มานเด้อ
ป้าวังได้นี่พอ
แถมให้สองมา
วังได้นี่พอบ่มาเขาเจ้าให้แล้วนี่ แต่ว่าเขาเจ้า
เอาไข่นกก็ได้
แต่ว่าเขาเจ้าแถมไม่น้อยได้บ่ได้ใหญ่ของเจ้า
กันแล้ว เจ๊ซื้อซอยนี่ก็เจ๊นี่ตอนน้องเจ๊แลนหับนี่นะ น้ำก็มี
ปิ้งไก่ใหญ่ปิ้งไก่ใหญ่
ไล่ชดซื้อซอยนี่เด้ แถมให้สองไม้เจ๊
<laughs> ทางนี้ก็เอาปิ้งไก่ <laughs> ระวังปิ้งไก่จิ้มตาเด้อ <laughs> เอาปากคาบสิทธิ์กินเลยคือในคลิปนะ <laughs>
เด้เอาอันนี้
ม่วงบ่หาม ยื่นหน่อยแล้วกำลัง บ่ม่วงบ่น้ำบ่
ปิ้งไก่แล้วงามก็ยัง
น้ำเด้อม่วงเด้อ บ่ม่วงบ่สาว
มวนในเมืองปิ้งไก่
บ่ม่วงบ่น้ำบ่ม่วงบ่
น้ำกะขั้นหายซื่อๆจะเอาอยู่
<laughs> ซอยแล้วก็สาวม่วงสาว
<laughs> โอ้ยซื้อแล้ว
ซอยแล้วก็ม่วงน้ำนี่
ซื้อแล้วแม่ค่ะเอ้ย
ซื้อมะม่วงเด้อน้ำเด้
ทุงเท่าใดนี่นะทุงเท่าใดนี่
อ 10,000สาว
บ่ไว้นี่แล้ว
โอ้เงิน10,000ก็บ่มี
20 บาท
แล้วคือเมื่อก่อนนี่เบียร์
ปิ้งไก่ใหญ่รัก35ถ่ายเอาผู้สาวคนงามก่อนนะ สาวเมืองกรุง สิไปลงไซละเจ้า ปักซอง ทางเดียวกันตัวเฮา
ปักทองว่าเจ้ากันดิ
แม่นแต่บ่ฮอดบ่ฮอดตลาดปักซองหรอกคือเลยแหละเนาะ เลยแหละร้านอาหารแลกเปลี่ยนเงินตาหารนะ ลายเถอะเฮ้ยโตคือเมาลายถ้าปิ้งไก่น่ะ
มาถามพี่น้อยมันจะอ้อนเนาะ
ซ้อนร้อนอยู่ ทางน่ะว่าจักหีบทางน่ะนะ
พี่น้องมาตอนเนาะ
สองคนนี่ซื้อหลายแฮง
เก็บไปสิแล้วพี่น้องไลน์ค่ะ
มีแต่ปิ้งไก่ล้วนๆโอ้มีคนมารอหลับแล้วคนพูด บักหมูคือมีแต่มอมแมมแท้นะ หมูคือมอมแมมแท้มีแต่ขี้ดินเต็มหัวอยู่ ฮะเคยลาวพี่น้องมาลาบ มายำได้ก็พ่อแต่เจ้าเนาะ รอบที่แล้วที่คอยเลยไปหากระเจ้าเด้ มวย มารอบได้ก็พ่อแต่เล่าวะ อ้าวเวียบ่ได้มานำติ
บ่ได้บอกแค่บักกันที่กลัว
บ่ได้บอก <laughs> เอ้า
ตัวไปใช้ไปเลยซื่อ
สมวย
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าอย่าคืออุบโอ่งในท้อง <laughs> มาบาดนี่ นากะไข่พ่อขะพ่อหนาบาดนี่
บวมไปเบิดบ่
อึ้งลึงอยู่
นี่คืออึ่งอ่างนี่บ่
อันจกออกแม่ของอ่ะนะ ของหยาดนะเวลากายเฮือนเขาก็เอาให้เขา อ้าวจับดูกล่องนี่
มาถ่วงว่าข่อยเป็นอึ่งอ่างอีกแล้วข่อยกำลังผักไข่อยู่
ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ได้มาฮอดแล้ว
ของฝากเขาพี่น้องของฝากเขา
ของฝาก
นู่นจนที่เอาออกบ่ได้
แม่นน้อยๆบ่
ของฝากเวลากายเฮือนเขาเลยเงินเขาซะ
ของฝากชาวตันยงบ่
ฮะ
ของฝากของตันยงบ่ ไปใช้ชาวเวยโอ้ยไปหาเลาะแถวนี้แหละ
เอามันออกทงข่อยว่าโลก
กินมะม่วง
อันนั้นเอาเขาในมันเสีย
ขนมแม่
เมื่อเทือนจะแกเนาะ
ฮอดเทือนจะแก้วะ
เอานอนลง
ให้ข้าวในกับบ่ข้าวพอจากนั่ง
คือบ่เข้าได้แม่บ่ได้นางนอกได้ มันแดด บ้าโทรจอโทรศัพท์
โอ้ยพอกระเทินล่ะสู้สองคนสุด พากันไปเด้อหากระป๋องให้มาแล้วสองแม่ลูกมัน <laughs>
ไปหามเขาในน้ำแม่ไป
หากระป๋องเราไปปล่อยไว้อยู่ปากซอง
อันนี้น่ะสิป้าไว้ใช้
เอาไว้ทางอัน ไว้ในบักโม
สบายดีพ่อใหญ่แย้ม เออ เบี้ยไทยให้แน่ จับป้องให้แน่ ไปหาเงินก็บ่ได้เงิน ได้ลูกเจ้า บ่ชมเขาสาเขาลือ โอ้บ่ใหญ่แย้มคืออ้วนแท้น่ะเฮ็ดปุยลุย หนวดก็พ่อหนวด หนวดก็พ่อหนวดพ่อใหญ่แย้ม ยังหนาวบ่มื้อ หนาวไปกินขนมอยู่ไป กินขนมอยู่เฮือนผมไป ไป ลุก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  ไปไปนั่งน้ำเฮา สิบ่อยากขนมเลยล่ะ ผู้เคยลาวเอารถเขาแล้วพี่น้อง
แม่ รถขึ้นกุญแจห้ามอีกเลย
เอาใส่แล้วมันถึกแล้วบ่ หอเทือนหอดซ่านแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยงัวก็จะแม่นจ่อยเนาะ จะแม่นจ่อยแท้ๆงัวก็ดีวะ
ขายบ่ งัวไผล่ะ
ขายรถพ่อใหญ่แยะบ่เอ้านั่งนั่ง
สั่งขายงัวอีกแล้วงัวตัวเดียวก็จะขาย
อ้าวของฝากจากสาวบัวพาเบิ่งดู น้องไผ่ค้ำน้องไผ่คูณ
ของฝากจากสาวบัวพามาให้ ไผเนาะ
ฝากมาให้ ป้า
ต้นน่ะ
หาใช้ได้
โธ่ น้องไผ่
เอ๊
ฝากมาให้ ขอบใจเด้อเนาะ ฝากสุดมาให้หลาน
ของ ของอีอ้ำ
ฝากไว้อย่าลีลานกันจังหักก่อนประทะแลน
ของอีหยังเกาะอีแอปก็อีอ้ำ
ยังบ่มีซื้อ จักสิซื้อยัง
อีหยกก็อีทับทิม
เนาะเบียร์ หาเงินหาคำก็ให้ได้ละลายๆเด้อสาวบัวพาเด้อ
เบิ่งแน่คืนอืดแท้ๆผู้
ง่วยนี่แล้วมันหยบนี่บ่ ว่าพื้นอย่าให้
อึงลึงอยู่บาทนี่
ตีนกับไข่คืออุ่นข้าวเฮาก็หยบ มันบวม
มา
เบิดบ่เนาะบาดนี่คือซื้อมาหลายแท้เนาะ
งามบ่ ใส่เบิดอยู่ดอก
ไร
เอาหงสมวย
บอกตอนใด
ยังนะ
ขนมข่อยได้นี่
ครีมทาหนาเอา
อ้าววันเนี้ยขนมข่อยบ่ได้ได้นี่ได้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
แต่ขนมไปสิกินกินบ่เอ้า
แล้วเ
<laughs> นี่จะต้องเอาโหลดนี่มันจังบ่ผิด
อาอันขนมอันน่ะก็ได้พุ่นน่ะ
ตัวนั้นมันเผ็ดกินโลด
หมดเท่านั้นเด้อเขาบ่ได้ซื้อหยังหลายได้เขาบ่มีเงิน
ขนมเฮากันงามบ่
นะพี่น้อง
ขอบใจซาบัวผ้าดู ขอบใจน้องไผ่
อันนี้แป้งเย็นขอยซื้อมาเมียนทาให้พ่อใหญ่แย้ม
อันนี้คันสิซื้อเพิ่มก็ซื้อเพิ่มไปพออ้อมเด้อ อันนี้มันลายแล้ว บางคนก็บ่เบิดดอก
มาหอดเทือนหอดซ่านล่ะพี่น้องเอ
ผ้ออ้อมข้างนอกมัน
ย คลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ขนมเฮาตัวนี้
ก็สิขอพักผ่อนซะก่อนเนาะ พักผ่อนเซามีแห้งอยู่กับครอบครัวซะก่อนพี่น้องจักมื้อ
บ่ได้บ่ได้ตัวนี้ของเฮา
ขนมยัง
แล้วจังสิ
นมมันก็บ่ได้บ่
ไป ต่อภารกิจให้ผู้ใหญ่ใจดีต่อเนาะตอนนี้ก็ขอพักผ่อนก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังว่ากันใหม่
ขอบใจเด้อบ่พาเอ้ยซื้อของให้หลาน ซื้อถุงมือซื้อผ้าอ้อม
ขอพักผ่อนนำพ่อใหญ่แย้มก่อน
คือลายอัน
เนาะพ่อใหญ่แย้ม
คือลายอันเถอะเนาะ
ยังใช้อีพ่อกินยังเดี๋ยวนี้
บ่รู้
ตัวนี้มันแสบไปเรากินดิ
พูดของอีพ่อเอาตัวพุ่น
มันแข็ง
ละลูกกันเถอะ
คือได้เสือหล่องามแท้สีชมพูอันสีเหลืองอ่องตอง
สีเหลือง
กินข้าวเพลหรือยัง
โอ้ย
ยังไม่ได้กิน
แม่ ถ้าช่วยหนักขางน้อยขางใหญ่
เอ้า ขางน้อยขางใหญ่
ไก่ฮะบ่นะ โอ้ยบ้านเมืองก็แห้งแล้งอีหลีเนาะพี่น้องไปแล้วส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อใหม่จังว่ากันใหม่
มันซื้อแข็งอะไร ไก่เลยจังหวะเรียกยกไปแล้ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี